เซมิเอ็นซาน้ะบุคขึ้นมาชิ่มาเจอแบบนี้ไปเต็มแล้วเต็มแล้วพี่น่องบรรทัดที่เขาพบตอนนี้ก็คือเข้าว่มีบอนผักลดกับเราเอาเขาไนเด้อเขาไนได้บอเได้ได้ได่อรอยฮาซิบเนะรุดไอแน่พราะไรกินเผามูแดงฮาซิบบาท เฮล l ลสบายดีพ่อเมีพี่นอ้องอ่าเมือนีไว้มีข่าวดีใช่ไหมบอกมอื่อนีไว้สิอ่าเขาไปอุบลเนาะพี่น้องเสิร์ว่าฮากอาบน้ำแล้วกำลังกาเกียมถาพอหน้าเนาะพอหน้ากำลังเดินทางมาแต่สวรรค์เขตอ่า บฮูวาสิมาฮอดปักเซจังมงเพราะว่าเฮาสีเดินทางผ่านทางช่องเมกนั่นเองเนาะและตอนนี้ไว้กับเกียมเครื่องทาแล้วเรียบร้อยแล้วและอ่าซึ่งว่าไว้มีงบอยู่ประมาณเบืองเด้อเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนอ่าซึ่งว่าเงินเงินจำนวนนี้ค่กัเป็นเงินที่ว่า เอฟซีฝากมาให้แหละแต่ว่าไว้บได้ใส่เนาะไว้ยังโบทันได้ใส่จับาทเลยไว้อ่าเก็บไว้เพื่อที่จะมีโอกาสอ่ายามใดที่วาไว้ไดไปไทยฮะนะไว้ยังสิเอาออกมาใส่ซึ่งมือนีก็มาหอดแล้ว <c oughs> มือนี้ก็มาหอดแล้วเนาะก,ก็สิไดไปไทยสนายเลยสิไดเอาเงินจํานวนนี้ไปใส่อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองเนาะอ่าในนี่ก็จะมีอยู่จะมีพันหนึ่งเนาะไว้เห็ดเป็นแหนบละพัน พันหนึ่งสองพันเนาะสองพันแต่ก็อ่าตัวนี้เนี่ยรสองร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณสองพันแปดรอยบาทเนาะพี่น้องแล้วก็จะมีอ่าเงินบาทอยู่หาพันเนาะก็จะมีเออแล้วก็จะมีตัวนี้อีกหาพันเนาะนี่ หาพั 5, นนี่ก็เป็นหาพันหกพันเจ็ดพันปีประมาณเจ็ดพันปลายเนาะพี่น้องกาเดี๋ยวอ่าติดตามไปเบื่องน้ำกันเนาะแลวก่อนอื่นมดก็ต้องทาพอหน้ามาแล้วกาจังออกเดินทางพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ค้นกะลงังมาเนาะพี่น้อง คนลังมาจำบัาเพื่อสิเดินทางเขาไทยเนาะค่าเส้นเอกสายนีกสองร้อยบาทนั่นะ้อง พี่น้องตอนนี้เข้าจำบัดแล้วก็สิพากันยางเขาไปฟังไทยแล้วเนาะป <c oughs> ้าแจกกระเป๋าสองหน่วยจะงอเมือยยังไปลึกี่หลับเนาะพี่น้องเอ,อ้ยเป้าเปิดลายเลยนี่ก็เป็นบริเวณฟังเล่าเนาะ อ้าน้องงามมาดีเนาะพีองอุ้ยระปูไปตะเสร็จพวกมัดเท่าไรเงินมัดละ่อยนมัดละอยคนเนาะอัดลหเนาะอะไปเดี๋ยวเขายางไปทางนี้เนาะคือจะว่าโดนบริมาแล้วเนาะพี่น้องในหอบหลายปี ไปนี okay. Okay. Um ah <laughs> ino, ino. ่เนาะมันกาเป็นอุโมงหลอดลงงวยน้ำตือกระเป๋าเนเนาะพี่น้องยินดีตอนรับเข้าสู่ประเทศไทยโอเคไป ok thôi wow xanh nào vaccine lông thẻ biên lông mà ไปหมดของได้สุดๆไปลูกนะไปยืนหมอหายร่างกายหายใบมากจะตรวดเลยพ่นอันนี้ก็เฮ็ดมดีกว่ากระเทียมอันนี้ลงลงทะเบียนอ่าลงทะเบียนซักวัคซีนเนาะตอนนี้พนุลงทะเบียนซักวัคซีนหายเนาะเนี่ย

ยีรอะไรถกันใช้รจ้ะรถไปเฉลอครับเดี๋ยวพอมาหับเอาแต่นี่ฮะผลชลัยโอ้แทนี่ท่านสอครับผมท่านสองอุ้ยโบไปบคอนะปะอุ้ยไปโบแมงหรอไปขี่ตุ๊กๆในคืนไปบคอนอน We go to the bus station Not long time เฮาสิขี่ขีกตุกไปบลสเนาะพี่นอ้องทะาบียนว่าสิเมาโหลดไปมันพันสองหอดอุบลติเหตุรับผึกว่ามันแพงหลายเนาะรถตีเสียจับมีความมายุมายะน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องกระามสิออกมาได้ก็คือเสียเวลาอยู่ในอันชั่วโมบสองไปเนาะเพราะว่าค้นขำค้นขำดันไลยหลายก็เลยเสียเวลาไปชั่วโมงไป อ่าตอนนี้เาสิไปบครเนาะเดี๋ยวไปเผากันอยู่บคสพ่กูแหละีวันนีนอยีี่าไปหาผักแถวห้องแฮมแถวไก่เดินบินนะแกรีเนี้ยไก่ส first, ุรีหอมีเท้ามีแแสหน่อยแก๊สต่อยข้างเดียวสุรีมอ๋อครับสุนีพาวเวอร์อาอมีมีห้องแฮมอื่นอีกวะที่ว่าไก่ ดูถ้าโดนน้ำปิดอ่พี่แล้วมัจำเซื่อนไหร่อเาไปรอหาวเนาะว้าวโคตรพ้นตกพี่น้องเอ้ย มานออไปอกวะเอร่อนะเลอ่อยเ่อยวาไครับน้ม tamam ันฟด้ไปครับผม้งกว่าเหลือยงไปราคากลอยเล้แกรอยก็บาทต้องยมือนมันเป็นรถมอเตอร์ดินแเดอทิเกตอไรต่าเออตือดิพัน่เกลอ่อาซิบเนาะลดใแน่พรได้กินเท่ามูแร้งฮาซิบบาท คอยป้าแจ๊กเด็ตต่อคอยกันดีใจแล้วนะรุดให้คอยแน่พ่อพ่อมีแห้งมาหอดมาหอดโบข้อซอแต่ว่าหลดออกฮกโมงวั a ดูย y ติไปพันหนึ่งกับไป โอ้ยหาิบบาทกะคุดหนากชเนาะอากได้เลยมันเอะหม่อขึ้นรถใหเอาบรถรถรถแม่ขั้นนั้นเขาบดได้ออกเดี๋ยวนนิบอสอะเขาติเขารุงเทพบฮะเขาชิลลอุบลเขาบดได้จอดน้ำทังบอโอไป่อุบวมเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวโ้ง พี่กูเดินเลยอ้ากลับขึ้นเนาะพี่น้องปวดรถตู้ปะค่ะเอากลับขึ้นเนาะพี่น้องอ่าเพราะว่ามันรถมันเบิร์ตแล้วมันยังเที่ยวโค้งงงแล้วเอาปวกขาเนาะเพราะว่าเขาอยากหอดไล่หรอกแต่ไนท้องที่มันกับฝนตกแล้มันกับยูหยากรสซากันสีทังหอดโค้งงงกันอะไรเนาะขนาดแรกอะ เมาหลดไปเลยเนาะทันหนึ่งเน้องพี่น้องเจนี่ฮาอุบลกับทันน้านเอาเข่าไน่เด้อเข่าไน่ได้บอสอันนั้นเมาเพรว่าอยากเสียอันนั้นเนาะว่าิคกี้โหลดยูคิวโหลด พอจะใสยก็มามาเอาโหลดน้องมามาเอาโหลดน้องเอาจะได้กับกีไปน ok, ok, ้องเป็นนองเองว่าจะมันหอดยางมันพันหนึ่งเนาะคีบหัวคนกับต๊ะนี้ไง ันเขาเมาลอดกันไปเบิดมือแบบภาพเบลินไปเที่ยวตะละมองเบิดมือหันเขาเมากันอั่างไรอ่าแรกแรกจะโปรแกรมต้นสิไปครับกัรไปเที่ยวบนไปเที่ยววิ่งสี่รถนัดไปเที่ยวลอบเครื่องอุบลนี่ไปขับหนีพันหาราคาสิบหมื่นโอแต่ว่าพาเลาะจุใจล่ดหรอภายในเมืองอุบลครับพาเลาะในเมืองอุบลต้องงงครับมันตัวตัวกันใช่นหมพันหาเนาะ คือว่าน่ะแมนเบิดมือเลยแม็นบอกแบบไปซสักสี่บอลกล้วก็มีวงรอจกมีเจ้าวกวัดกับาบิกซี่กับโตตัดนี่นะของคนหล้าคนไปแลคโคสิ่งกางสื่งของโดยคนเล่าละเขามาไลด้วยโน้่สวงนีนออกพรับียู่กับมแตส่วนมากไอ้ี่ไดพบกมหาหมอบอกว่าเจ้ามาเรียนว่ค่อยมีดออ Oh. มีตะปบมัธุราจะเป็น uh, อาหาพี่น้องาหาหมอมลาซาโลไปลากระเบนบิ๊กซี่โรตารพเกตตะกีดคมีมันเงินมันแพงแนะเงินเงินเงนินแพงสิพันอร่อยอแสนต่อพันอะไรแพงายตะกี้เงินพันหนึ่งแชรสองแสนหา่า ขืนทกเพิงเนาเงเิงเหื่อยยังว่าอนเดี๋ยวไปไปฝงหน้าอัดเนี่ยอัน้พอทหน่อยจะมามองนี่บอกปะโอนนี้อแมนมันบบมีรถจอดหวส่มสิได้มากแล้วตรงไดมเมารถมากเดนอนตอนนี้เฮามาหอดอุบคแล้ว กำลังสิไปบอลผักเนาะจะไปใช่ไหลใช่ป้าเดี๋ยวเนี่บ๊า ตอนนี้กำลังทือเครื่องเขามาห้องแฮมไว้เดี๋ยวเขาไปเช็คอินกันเนะาะทามามีห้องบอตอนนี้ขอมาแล้วนี่นี่เป็นห้องแฮมกลางเมืองเลยเนาะพี่น้อง หวงฮเต็มแล้ว<อ>เต็มแล้วอามีแถวไก่เนี่ยน้ำบอกไก่เตอบิเรนโอ้โหเดอ๋ไรจองไหวเนะเต็มเลยพี่น้อ,อ,นอ,อ,อง พี่น้องบรรทาที่เราพบตอนนี้ก็คือเข้าว่มีบอลผักเพราะว่าเข้าว่าเข้าสีมาผักอยู่ฮองแฮมตอนอนี่เนาะแต่ว่าอ่ามันเต็มเนาะสนามเขาก็เลยได้หอบกระเป๋ายางหลาะหาทีผักรหลดก็นไลลายก็พี่น้องตอนนี้เขาา้ายางหลยหอบเลยคือเลาะหาบอลผักเนาะ เพราะบอลเที่ยวจะผากันมันกับเต็มแต่ว่านี้เข้ามาเห็นแหละพักดีแมนซันเดี๋ยวมาถามเบ่งก่อนว่าอันนัน้โโนยู่บ่เนาะโอ้ยใช่เลยเอาเห็นจะาปเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามมองผักกอนเนาะอย่าเดียวยัง มีฝ่ายเนาะเข็นแล้วแต่ว่ายังบเป็นหม่องพักคือชิเมีนยางเขาไปในนี่แหละตอนนี้ไดคอมเมนต์มาได้เนาะเห็นเห็นเขอในนี้แหละแต่ว่าสิเขาไปทาปูนก่อนจะวาบของทางเขาไปแข็งๆเปรียวๆนี่หน่อยหนึ่งนี่เราไปกันเปรียวไปทำใกตอนนี้ ตอนนี้ได้ได้บอลพักแล้วพี่น้องเอาขอ <laughs> เขายางหละ่ะฮะบหมองพักกนใหญ่เนาะได้หองหนึ่งศูนย์สองอ่าโอเคโอเค้เคี you know? น่นาอนี่นี่ก็คือเปิดไปใสายเต็ม เครื่องบางเนาะตัวนี้ของน้ําอ๋อห้องน้ํก็ขว้างขวงเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะห้องน้ํก็กวางเติบตนี้มีเคือยเนาะพี่น้องเดนี่้แอเหรอเออมีอยู่เนาะห้องแอเนาะพี่น้อง พออยู you, you know. ่อยู่เนาะขึ้นรหาลอยบาทประกันประกันกระจายสองลอยบาทนะจ๊ะนี่อ่ามีตู้เย็นมีโทรทาศน์โอ้พออยู่เนาะป้าเนาะขึ้นรหาสลอยกออ่าพอดีโอเคพี่น้องตอนนี้ <laughs> ได้แล้วเนาะบันนากาคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงต่าน,นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อ่าพอคลิป พผกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะไปหาเหล็กกินเขาก่อนแล้วเกษตรเป็นเอพีต่อไปเนาะเพราะว่าแดดมันยาวแห้งเนาะสําหรับคลิปนี้ก็ดีใจหลายที่ว่าได้ที่พักนอกไว้อุกใจว่าถือกระเป๋ายางเหลาะหาบอนผักจนเมื่อยพี่น,อน้องเต็มสระเนาะบุคคึว่าชิมาเจอแบบนี้ไปไบหงแฮมใหญ่เพราะว่าเต็มเลยนะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายที่รับชมกันจนจบเด้พอพผกัน ep ต่อไป บายบาย